ฝันว่าแฟนบวช ฝันแบบนี้ถือว่าเป็นความฝันที่มีความเป็นมงคลเลยทีเดียว ถ้าคุณฝันแบบนี้เรียกว่าเป็นความฝันที่จะบ่งบอกถึงเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาหา แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะเหงาๆไปบ้างเล็กๆ ถ้ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกันอยู่ เขาบอกว่าช่วงนี้ให้อยู่ห่างกันสักระยะหนึ่ง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ทีนี้ความฝันแบบนี้งานนะคะ จะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นะ แล้วก็ผู้ใหญ่จะให้ความอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี แต่ถ้าเกิดว่าฝันว่าแฟนมาบอกเราว่าจะบวช ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ในเรื่องของความรัก ให้ระมัดระวังจะถูกบอกเลิก แล้วในเรื่องของการงานเนี่ยจะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ เข้าไปสัมพันธ์กับเจ้านาย ผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำที่ดีกับเรา ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยบอกบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ยังไม่ควรลงทุนอะไร ถ้าเกิดว่าความฝันนั้นน่ะแฟนมาบอกเราว่าเขาจะบวชแล้วเราไปร่วมงานบวช เขาบอกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงิน ความรักต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะถ้าคุณมีปัญหากันอยู่แล้วคุณยังมีอีโก้ คุณยังลดทิฐิไม่ได้ มันยากที่จะคืนดีกัน แต่ถ้าเกิดคุณลดตรงนี้ได้ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม คนโสด คนที่เข้ามานะคะ เขาจะเข้ามาพัวพันกับคุณอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยค่ะว่ามาแรงๆเลยทีเดียว เลขเด่นคือเลข ศูนย์ หนึ่ง เก้า เลขรอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ห้า เก้า
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store